สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้นะครับเซลโยนะครับ จะมารีวิวรถแคปสายลุยอีกแล้วนะครับผม รถมาใหม่น่าใช้คันหนึ่งนะครับ เป็น ISUZU D-MAX นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ แคป V-Cross นะครับคันนี้นะครับ วันนี้นะครับเซลโยอยู่ในช่อง YouTube Channel นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้เซลโยด้วยนะครับ เรามาชมรถกันได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับเราเริ่มต้นด้วย ISUZU แคปสายลุย สี่คูณสี่ ด้วยนะครับคันนี้ แคป โฟร์ นะครับคันนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยกระจังหน้าโครเมียม สีสันเดิมนะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับตัวนี้นะครับ นี่เลย โลโก้ Isuzu เดิมๆเลยนะครับแม็กอลลอยเดิมจากศูนย์นะครับ ได้ยางใหม่สี่ล้อนะครับผมตัวนี้ ยางซูแม็กนะครับผม สภาพสีนะครับคันนี้นะครับ มองดูแล้วดูสีเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับผมกระจก กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับผมโลโก้ V-Cross สวยๆเลย มาที่ด้านหลังนะครับ สติกเกอร์ สี่คูณสี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่สวยมากครับรถคันนี้นะครับผม โลโก้ D-Max นะครับ ตัวนี้ยังอยู่เลยนะครับ ตัว Z นะครับ สีเทานะครับ สวยงามนะครับแม็กไลเนอร์นะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ นี่ คอนโซลด้านข้างนะครับ สวยงามเลยนะครับร่องรอยการใช้งานน้อยนะครับ มือจับหนังเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ ด้านในนะครับ ก็เป็นอ่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าจอแอร์อนาล็อกนะครับ ตัวนี้เดิมๆเลย สวยงามนะครับ คันนี้นะครับปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ เสนอเลยนะครับผม ขอแนะนำเลยครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ Isuzu D-Max Cab โฟร์ นะครับ นี่ คันนี้นะครับ Isuzu D-Max Cab นะครับ V-Cross นะครับ สี่คูณสี่ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สวยงามเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลย